ที่ดินที่เราจะออกแบบกันวันนี้นะครับขนาดหรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ตารางวาครับมันอยู่บนโค้งที่กอดเอาไว้อยู่ลักษณะทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขาบอกว่ามันโอบทรัพย์ปัญหาแรกที่เราเจอเลยก็คือฝั่งตรงข้ามของที่ดินเนี่ยมันดันเป็นทางสามแพร่งโค้งมาปุ๊บเนาะแล้วเราจะเข้าบ้านเนี่ยดันเลี้ยวไม่ได้มันไปติดเสาไฟฟ้า เริ่มต้นที่ดีที่สุดของงานออกแบบเนี่ยเราต้องนั่งคุยกับเจ้าของบ้านนะสำรวจความต้องการของผู้อยู่อาศัยอยู่กันประมาณ สี่ถึงหก คนนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับและลูกสาวอีกสองคน กลางคืนนะครับอะไรมีปัญหาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่สามารถเดินออกไปที่ระเบียงตรงนี้แล้วมองเห็นทั้งบ้านเลยสระว่ายน้ำห้องนั่งเล่นพื้นที่รับแขกของคุณตานะครับไปจนถึงโรงจอดรถเพราะฉะนั้นเนี่ยครับคนที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยอยู่ตรงนี้ดีที่สุดเลยสามารถควบคุมบ้านและเห็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยของทั้งบ้านได้เลยเดี๋ยวที่ดินหลังนี้ครับเราจะออกแบบกันยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะ
อย่าลืมกด subscribe
ลักษณะที่ดินของเราเนี่ยถ้าเราดูเผินๆเนี่ยครับขนาดของมันเนี่ยจะเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่พอเราดูในโฉนดเนี่ยมันค่อนข้างป้านนิดนึงไปออกทางขนมเปียกปูนและที่ดินของเราเนี่ยครับมันอยู่บนโค้งที่กอดเขาไว้อยู่การที่เป็นลักษณะของที่ดินแนวโค้งเนี่ยครับที่กอดไว้อยู่เนี่ยลักษณะทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขาบอกว่ามันโอบทรัพย์ใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่าในทางกายภาพเนี่ยครับเวลาเราขับรถมาเนี่ยเราต้องระวังนิดนึงเวลาเราจะเลี้ยวเข้าบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยครับปัญหาแรกที่เราเจอเลยก็คือเราต้องเปิดทางเข้าดีๆนะครับเพื่อเวลาเราเลี้ยวเข้าบ้านเนี่ยครับไม่เกิดปัญหานะครับในการเลี้ยวฝั่งตรงข้ามของที่ดินเนี่ยมันดันเป็นทางสามแพร่งเล็กๆนะครับถึงมันจะไม่ได้ปะทะตรงกลางนะครับแต่มันก็จะมีส่วนที่เฉี่ยวเข้าที่ดินเราเหมือนกันตรงนี้ครับให้เราตั้งข้อสังเกตแล้วก็ให้แก้ปัญหาดีๆเวลาออกแบบส่วนที่เป็นทางสามแพร่งเนี่ยปัญหากลางวันเนี่ยครับไม่ค่อยเจอหรอกจะไปเจอตอนกลางคืนเวลาขับรถมาตรงนี้ครับแล้วไฟจะส่องเข้าบ้านได้หรือว่าถ้าไม่มีอะไรที่เป็นจุดสังเกตใหญ่ๆเห็นได้ชัดเนี่ยครับมันก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้แต่ตรงนี้โชคดีตรงที่มันเป็นชุมชนที่ไม่ค่อยมีรถเยอะปัญหาเนี้ยก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้นแต่ถ้าไปเจอบริเวณที่เป็นทางรถวิ่งเยอะๆแล้วมีการสัญจรเยอะๆเนี่ยแล้วถ้ามันมืดอีกเนี่ยอันนี้คือปัญหาเลยถัดมานะครับเราไปดูหน้ากว้างของที่ดินเนี่ยครับค่อนข้างโอเคเลยแต่มันดันมีเสาไฟฟ้าเนี่ยครับที่อยู่เกือบปลายสุดของที่ดินปัญหาแรกที่เราขับรถวิ่งโค้งมาปุ๊บเนาะแล้วเราจะเข้าบ้านเนี่ยดันเลี้ยวไม่ได้มันไปติดเสาไฟฟ้าวิธีแก้ปัญหาของเสาไฟฟ้าเนี่ยครับเราอาจต้องไปติดต่อทางการไฟฟ้าขอขยับให้ไปอยู่ชิดเขตที่ดินหน่อยและในการขยับไปชิดเขตที่ดินเนี่ยครับมันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายฮอตไลน์ในการย้ายนิดนึงเนาะแต่มันก็ไม่ได้มากมายอะไรเท่าไหร่สามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าได้เลยแต่ทุกปัญหาที่กล่าวมาเนี่ยครับไม่ใช่ว่าที่ดินของเราเนี่ยจะไม่มีข้อดีเลยข้อดีของเขาเนี่ยครับคือเขาหันหน้าไปทางทิศตะวันออกทิศเหนือเนี่ยครับดันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างโอเคเลยที่ติดกับเพื่อนบ้านที่ตรงนั้นน่ะมันค่อนข้างโล่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ทิศตะวันออกกับทิศเหนือเนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างโอเคหลังจากที่เรารู้เรื่องของที่ดินทั้งหมดแล้วเนี่ยครับเราก็มาเริ่มการเก็บข้อมูลนะครับเพื่อมาทำงานออกแบบกันดูที่ดินเนี่ยมันมีรั้วรอบขอบชิดแล้วเนาะถูกถมแล้วเริ่มต้นที่ดีที่สุดของงานออกแบบเนี่ยเราต้องนั่งคุยกับเจ้าของบ้านนะครับแล้วก็สำรวจความต้องการของผู้อยู่อาศัยให้ได้มากที่สุดนะครับบางทีเนี่ยครับเจ้าของบ้านเนี่ยอาจจะไม่ทราบหรอกว่าต้องการบ้านแบบไหนมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยครับอาจจะต้องคุยนะครับมีการแลกเปลี่ยนไอเดียกันนะครับอย่างเช่นอาจจะส่งรูปที่ต้องการหรือให้เจ้าของส่งรูปที่ต้องการเนี่ยครับมาให้ดูมีพื้นที่แบบไหนต้องการบ้านกี่ชั้นนะครับมีค่าก่อสร้างที่เตรียมไว้เนี่ยเท่าไหร่ฟังก์ชันไลฟ์สไตล์ส่วนตัวแบบเป็นยังไงซึ่งบ้านหลังนี้ครับอยู่กันประมาณ สี่ ถึงหก คนนะครับโดยที่จะมีคุณพ่อคุณแม่นะครับและลูกสาวอีกสองคนมีคุณตาคุณยายนะครับอีกสองท่านคุณตาเนี่ยครับจะมีแขกที่มาเยี่ยมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะส่วนคุณยายเนี่ยก็ชอบทำอาหารให้หลานๆทานเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับทั้งสองส่วนหรือการใช้งานทั้งหมดเนี่ยครับที่คุณตามีเพื่อนมาหาบ่อยๆเนี่ยอาจจะต้องมีการกันส่วนดีๆและพื้นที่เด็กกับพื้นที่คนโตเนาะมันอาจจะแบบไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่เพราะคนโตเนี่ยเขาก็จะเสียงดังกินเหล้ากันอย่างเงี้ยฮะเด็กก็ต้องการเงียบหน่อยหรือว่ามีของเล่นเยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องแบ่งส่วนให้ชัดเจนเนาะคุณยายเนี่ยครับเป็นคนที่ชอบทำอาหารในการทำอาหารเนี่ยอาจจะทำให้หลานๆทานแล้วก็ทำให้คุณตาด้วยเราพอเรารู้ข้อมูลแบบนี้เสร็จแล้วครับเมื่อคุณตาเนี่ยมีเพื่อนมาเยี่ยมบ่อยๆเนี่ยบ้านหลังนี้ก็เลยถูกออกแบบวางผังตั้งแต่ที่จอดรถนะครับว่าต้องการที่จอดรถเนี่ยประมาณสามคันนะครับแล้วก็ลานหน้าบ้านเนี่ยเอาไว้ให้เพื่อนๆจอดได้อีกนิดหน่อยนะครับพอเวลาเพื่อนของคุณตามาเนี่ยครับก็สามารถเข้าถึงง่ายๆแล้วก็พื้นที่ของการนั่งกงการนั่งปาร์ตี้เนาะเราก็จะต้องอยู่ใกล้ครัวนิดนึงในการอยู่ใกล้ครัวเนี่ยครับมันก็จะถูกล้อมด้วยสวนเนาะลองสังเกตบริเวณตรงนี้ดีๆนะครับมันเป็นเหมือน step ขึ้นมาเนี่ยประมาณสักสามขั้นเวลาถ้าคุณตาอยู่บ้านเนี่ยครับมีเพื่อนเลี้ยวเข้ามาเนี่ยคุณตาก็สามารถยกมือเรียกเพื่อนแล้วก็เดินขึ้นไปสุดแค่บริเวณตรงนี้ได้เวลาจะเข้าห้องน้ำเนี่ยครับก็เดินเลี้ยวเข้าไปเข้าตรงห้องน้ำแม่บ้านได้เลยส่วนครัวเนี่ยครับจะเป็นส่วนใจกลางของบ้านเลยที่สามารถแจกไปทั่วห้องนั่งเล่นแล้วก็ออกมาที่คุณตาได้ลองสังเกตดีครับเวลาเรามีการกงเนี่ยครับเราก็ต้องมีพื้นที่ของการเตรียมอาหารเนาะมีตู้เย็นเก็บน้ำแข็งมีห้องเก็บของเก็บแก้วอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณเนี่ยถ้าไม่ต้องเดินไกลมากเนี่ยเราเตรียมซิงค์ไว้อันนึงเลยนะครับเวลาเอาแก้วมาอะไรล้างแล้วก็เก็บไว้ตรงนี้ได้เลยแล้วลองสังเกตนะครับช่องทางระหว่างห้องครัวกับพื้นที่รับแขกของคุณตาเนี่ยมันจะมีเหมือนบานหน้าต่างเล็กๆเนี่ยที่สามารถทำกับข้าวเนี่ยแล้วส่งออกมาบริเวณนี้ได้เลยเพื่อให้กลิ่นเนี่ยครับมันถูกเก็บอยู่ในห้องครัวหนักอย่างเดียวเลยไม่ให้กลิ่นมาฟุ้งตรงฝั่งนี้นะครับถ้าสมมุติว่ากลิ่นเนี่ยครับที่จะต้องออกไปก็ให้ออกไปทางข้างบ้านแล้วก็ออกไปทางทิศตะวันตกเนาะแล้วลองสังเกตนะครับตรงข้างๆข้างหลังที่บริเวณรับแขกคุณตาเนาะมันจะมีบานเลื่อนไม้เนี่ยอยู่สี่บานที่เลื่อนสลับไปสลับมานะครับไอ้บานเลื่อนตรงนี้ครับมันจะเป็นตัวที่เอาไว้ป้องกันนะครับให้คนในบ้านกับแขกเนี่ยครับอยู่ร่วมกันโดยที่แบบไม่กวนกันเนาะเวลาถ้าสมมติแขกมาเยอะๆเนี่ยครับแล้วคนในบ้านเนี่ยต้องการความเป็นส่วนตัวเนี่ยหลานสาวสองคนเนี่ยทำการบ้านทำกิจกรรมอยู่ในบ้านเนี่ยครับแล้วก็เลื่อนไม้ปิดมันก็จะได้ให้ความเป็นส่วนตัวเนาะแต่ในวันที่แขกไม่มาเนี่ยเราก็เลื่อนเปิดไปเลยพื้นที่ตรงนี้มันจะเชื่อมต่อระหว่างหน้าบ้านพื้นที่ของคุณตาสระว่ายน้ำไปจนถึงห้องนั่งเล่นทั้งหมดเลยก็จะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างใหญ่เลยแล้วก็โปร่งโฟลมระบายอากาศได้ค่อนข้างดีเลยสังเกตดีๆครับพื้นที่ตรงนี้เราเป็นพื้นที่กึ่ง outdoor ที่มีหลังคาคลุมเนาะแล้วก็ติดพัดลมเพดานไว้นิดนึงเวลาอากาศไม่ดีไม่ต้องเอาพัดลมตั้งโต๊ะมาตั้งให้มันเกะกะเราก็ติดตรงนี้เสริมไปเลยแล้วเราก็กั้นด้วยสวนสมมุติว่ามีแขกของคุณตามาก็อยู่ตรงนี้เนาะแต่ถ้าหลานๆกลับมาจากโรงเรียนเนี่ยก็สามารถเดินเข้าบ้านในทางระเบียงที่สวนได้เดินเลียบเข้าสระว่ายน้ำแล้วก็ผ่านห้องนั่งเล่นเข้าไปใช้กิจกรรมของส่วนตัวได้ใช่ไหมพอเราออกแบบแบบนี้ครับบ้านที่ถูกออกแบบใหม่เนี่ยมันสามารถจัดการพื้นที่แบบนี้ได้ค่อนข้างดีเลยสมมุติว่าหลานสาวเนี่ยครับหรือคุณพ่อคุณแม่เจ้าของบ้านเนี่ยครับเดินเข้ามาปั๊บเราก็จะมีพื้นที่เดินข้างๆสระว่ายน้ำมาเนาะก่อนเข้าบ้านเนี่ยครับเราจะมีเหมือนพื้นที่ตู้เก็บของตู้เก็บรองเท้าที่สามารถนั่งใส่รองเท้าได้ตรงนี้ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะเวลามาปุ๊บอยู่บ้านกันหลายคนเนี่ยรองเท้าถอดกองไว้เกะกะมากเลยเราก็ทำตู้เก็บ รองเท้าไว้ตรงนี้ได้ พอถัดมาปุ๊บเข้ามาในห้องนั่งเล่นเนี่ยลองเห็นไหมห้องนั่งเล่นเนี่ยครับมันค่อนข้างมีเพดานที่ค่อนข้างสูงเลยครับเพดานตรงนี้ครับจะค่อนข้างโปร่งเลยระดับเนี่ยเกือบเท่ากับชั้นสองเลยพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นส่วนครัวข้างขวาเนี่ยจะเป็นโต๊ะทานข้าวของคนในบ้านจะเป็นโซฟานะครับแล้วก็ผนังทีวีบันไดเนี่ยครับจะเป็นบันไดไฟยาวขึ้นไปเลยซึ่งใต้บันไดเนี่ยครับเราจะมีเหมือนพื้นที่นั่งเล่นใต้บันไดเพื่อไม่ให้มันเสียพื้นที่ไปเนาะเพราะฝั่งนี้ครับเป็นฝั่งทิศใต้อ่าเราก็บันไดตรงนี้มากันไว้เอาพื้นที่ตรงนี้กันไว้แล้วระเบียงข้างหลังเนี่ยครับเป็นพื้นที่ซักล้างห่างจากข้างบ้านเนี่ยครับประมาณสามเมตรซึ่งสามเมตรเนี่ยโอ้โหมันพื้นที่ค่อนข้างดีเลยมันตากผ้านะครับมันวางเครื่องซักผ้ามันทำกิจกรรมตั้งแต่ห้องครัวเนี่ยครับหลุดออกมาในฝั่งมุมของข้างบ้านได้เลยเสร็จแล้วเนี่ยมันสามารถต่อลงไปที่สวนหลังบ้านได้ของคุณยายนะเออลองสังเกตดูนะครับผนังหลังทีวีเนี่ยครับมันจะเป็นเหมือนห้องนอนห้องนึงเป็นห้องนอนคุณยายห้องนอนคุณยายเนี่ยจะมีเหมือนห้องน้ำเนี่ยครับบล็อกอาทิตย์ไว้ฝั่งเนี้เป็นทิศตะวันตกจะมีประตูเนี่ยมาบานเลื่อนเนี่ยที่สามารถเปิดออกสวนได้ห้องนอนคุณยายเนี่ยครับตอนเช้าๆเนี่ยอากาศฝั่งเนี้ยไม่ร้อนหรอกเพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกเนาะเวลาเช้าๆเนี่ยคุณยายตื่นเช้าอยู่แล้วเปิดหน้าต่างมาสามารถออกสวนได้นะครับแต่ในตอนบ่ายเนี่ยครับตรงเนี้ยเราก็ปลูกต้นไม้ที่เป็นทรงสูงนิดนึงนะครับเพื่อกันความร้อนจากฝั่งนี้ได้โดยที่เรามีต้นไม้บังเนาะมีห้องน้ำบังแล้วก็มีชายคาของชั้นสองเนี่ยมาบังอีกทีหนึ่งมันก็ช่วยป้องกันแดดเนี่ยที่จะเข้ามาฝั่งนี้ได้ค่อนข้างดีถัดมาครับในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นในบ้านเนี่ยมันก็จะสามารถเปิดประตูข้างหน้าเนี่ยครับออกสระว่ายน้ำได้เลยตัวสระว่ายน้ำเนี่ยครับมันถูกทำแยกโครงสร้างไว้คือเราจะทำเป็นสวนหรือสระว่ายน้ำก็ได้แต่ตอนนี้ครับถูกออกแบบเป็นสระว่ายน้ำเพื่อให้ฟังก์ชันพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมันเชื่อมต่อกันหมดเลยในทางทิศเหนือกับทิศตะวันออกซึ่งถ้าเรานั่งตรงนี้ครับไม่มีทางร้อนแน่บ้านหลังนี้ครับจะช่วยประหยัดพลังงานได้ค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าทิศที่อยู่อาศัยหลักของบ้านเนี่ยครับถูกออกแบบเพื่อป้องกันความร้อนนะครับแล้วก็การระบายอากาศของลมเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยถัดมาเนี่ยลูกสาวสองคนเนี่ยครับวัยกำลังซนเลยพื้นที่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยครับมันก็เป็นพื้นที่ของห้องนั่งเล่นใช่ไหมเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยได้มากที่สุดเลยแต่ห้องนั่งเล่นหลักของเราเนี่ยครับถ้าเราเอาของมาเล่นเลอะๆเนี่ยของลูกสาวมาเล่นเยอะๆเนี่ยฮะมันก็ทำให้รกเกะกะได้เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราก็ต้องออกแบบพื้นที่ส่วนหนึ่งเนี่ยครับเป็นพื้นที่ของเขาเลยมันก็เลยถูกออกแบบไว้สุดปลายของอาคารนะครับที่สามารถขนานสระว่ายน้ำได้เลยตัวนี้ครับจะเป็นห้องกระจกเลยจะมีห้องน้ำในตัวด้วยข้อดีของเขาเนี่ยก็จะเบ็ดเสร็จเลยถ้าสมมุติว่ามีของของเล่นเยอะๆใช่ไหมเรามาทำมาวางมากองอะไรมันก็จะรกอยู่ห้องเดียวในอนาคตนะครับห้องนี้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องรับแขกได้เป็นห้องนอนแขกได้อ่าเห็นไหมพอเวลาถ้าสมมติห้องนอนแขกเนี่ยเปิดมาปุ๊บมันขนานกับสระว่ายน้ำเลยบรรยากาศค่อนข้างดีเลยแล้วมันก็ต่อพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างกว้างเลยมีระเบียงออกไปในสวนได้อีกอ่าเห็นความฉลาดของพื้นที่ตรงนี้ไหมครับแล้วก็ลองสังเกตไปดีไอ้ผนังไม้ที่เลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยครับมันสามารถควบคุมความเป็นส่วนตัวได้ค่อนข้างเยอะเลยหรือในวันที่ไม่มีใครมาเราก็เปิดบานนี้สุดๆเลยเพื่อให้มันได้ flow ได้พื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างถัดมานะครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยเดินขึ้นบันไดมาที่ชั้นสองตรงนี้ครับเขาเรียกว่าโถง double volume หรือ double space เนี่ยครับไอ้ตัว double space เนี่ยมันก็จะเป็นพื้นถึงฝ้าชั้นสองตรงนี้เข้ามาเนี่ยเราสามารถติดไอ้โคมห้อยตรงกลางได้แล้วพอจะขึ้นมาตรงระเบียงชั้นสองเนี่ยครับมันก็จะมีเริ่มตั้งแต่ห้องพระนะครับห้องนอนลูกสองคนแล้วก็ ห้องนอนเจ้าของบ้านคุณพ่อคุณแม่เนาะห้องพระเนี่ยครับยาวๆเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวหน่อยห้องพระเนี่ยมีแขกผู้ใหญ่มีอะไรให้ของมาเนี่ยถ้าเราไม่มีพื้นที่แบบนี้ให้เขามาวางของได้เนี่ยมันก็จะถูกวางระเกะระกะไปแล้วก็มีพื้นที่ของห้องพระเนี่ยแต่ไม่ต้องใหญ่มากแต่ห้องพระเนี่ยก็หันหน้าไปทางทิศเหนือเนาะแต่เวลาเราสวดมือพนมมือเนี่ยครับเราก็หันไปทางทิศเหนือแล้วตรงห้องพระเนี่ยครับมันก็จะมีระเบียงเล็กๆนะครับไอ้ระเบียงตรงนี้ครับมันเอาไว้กันความร้อนที่จะปะทะเข้าอาคารโดยตรงได้หนึ่งชั้นนะครับชั้นที่สองเนี่ยมันอยู่ติดกับห้องนอนลูกสาวสองห้องเนาะเวลาถ้าสมมุติว่าห้องนอนเนี่ยเราติดแอร์เนี่ยเราสามารถเดินคอมเพรสเซอร์เนี่ยมาไว้ที่ระเบียงตรงนี้ได้พอเราวางคอมเพรสเซอร์ปุ๊บเราก็ไม่ต้องไปติดห้อยๆไว้ที่ตัวผนังบ้านเนาะมันก็จะไม่สวยเวลาเราตั้งคอมเพรสเซอร์นะครับอยากให้ตั้งข้อสังเกตไว้นิดนึงว่ามันต้องล้างใช่ไหมข้อดีของเราเนี่ยคือเราเอาคอมเพรสเซอร์ไว้ใกล้ห้องน้ำมันจะต่อสายยางมาได้ถ้าเราเตรียมความพร้อมไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยครับให้เราอะต่อก๊อกเลยนะครับเป็นก๊อกน้ำเนี่ยครับเอาไว้ล้างคอมเพรสเซอร์ตรงนี้ได้เลยปีนึงเราล้างแอร์สองครั้งเนี่ยเราต้องเดินท่อต้องลากสายยางเนี่ยค่อนข้างลำบากถ้าเรามีท่อที่เตรียมไว้เนี่ยมันก็จะสะดวกสบายถัดมาจากห้องพระครับลองเห็นไหมครับว่าห้องนอนลูกสาวเนี่ยลักษณะของห้องนอนเนี่ยจะเหมือนกันเลยเพื่อไม่มีการน้อยใจกันเนาะข้อดีของการออกแบบแบบนี้ครับเราแชร์ห้องน้ำด้วยกันนะครับห้องน้ำเนี่ยสามารถเข้าได้จากทางสองทางเลยโดยพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยสามารถใช้งานได้พร้อมกันด้วยเพราะว่าเราแยกพื้นที่ส่วนอาบน้ำกับส่วนส้วมเนี่ยไว้นะครับเราอาจจะใช้เป็นพวกกระจก temper นะครับที่แบ่งเวลาเข้าห้องน้ำพร้อมกันได้แล้วก็อ่างล้างหน้าเนี่ยครับเราใส่ไว้สองใบเลยเพื่อไม่ให้แย่งกันเพราะว่าปัญหาเวลาไปโรงเรียนตอนเช้าๆพร้อมกันเนี่ยเนาะมันต้องใช้ห้องน้ำพร้อมกันถ้าเรามีห้องน้ำที่เราสามารถเข้าได้พร้อมกันแบบนี้ครับแบ่งสัดส่วนได้ชัดเจนเราก็สามารถใช้งานได้พอออกมาจากห้องน้ำเนี่ยครับมันก็จะมีเป็นพื้นที่แต่งตัวแล้วก็ตู้เสื้อผ้าเราใช้ม่านเนี่ยครับเวลากั้นพื้นที่แต่งตัวกับพื้นที่ห้องเวลาเราเปิดแอร์เนี่ยแอร์จะได้ไม่ต้องไหลออกไปในห้องแต่งตัวนะฮะอ่าตรงนี้มันก็จะทำให้เราประหยัดแอร์ได้ประมาณหนึ่งเลยถัดมาเนี่ยเราเดินเข้ามาถึงห้องคุณพ่อคุณแม่เนี่ยครับห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะมีห้องแต่งตัวใหญ่ที่บล็อกแสงแดดเนี่ยฝั่งที่แดดร้อนไว้มีห้องน้ำอยู่ที่ปลายเท้านะครับแล้วก็จะมีระเบียงหน่อยที่ออกไปแล้วสามารถมองเห็นสระว่ายน้ำได้ไอ้ตัวเนี้ยครับเราทำเป็นกระจกนะครับเป็นรูปตัว L นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับตัวทีวีเนี่ยจะลอยๆไว้นะครับหลังทีวีเนี่ยจะเป็นม่านเวลาเรานอนเนี่ยเราก็รูดม่านนะครับปิดได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยครับระเบียงตรงเนี้ยมันเหมือนอยู่ตรงใจกลางของบ้านเลยสามารถมองเห็นทั้งบ้านเลยกลางคืนนะครับมีอะไรมีปัญหาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่สามารถเดินออกไปที่ระเบียงตรงนี้แล้วสามารถมองเห็นทั้งบ้านเลยเห็นตั้งแต่สระว่ายน้ำห้องนั่งเล่นเอ่อพื้นที่รับแขกของคุณตานะครับไปจนถึงโรงจอดรถเพราะฉะนั้นเนี่ยครับคนที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยอยู่ตรงนี้ดีที่สุดเลยเนาะสามารถควบคุมบ้านและเห็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยของทั้งบ้านได้เลยบรรยากาศของภาพรวมบ้านเนี่ยครับมันก็ออกมาประมาณนี้เนาะบรรยากาศดีไหมฮะมีการวางแผนเนี่ยเพื่อป้องกัน protection เนี่ยครับไม่ให้บ้านเนี่ยร้อนสามารถลดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้นะแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขเลยทั้งคุณตาที่มีเพื่อนเยอะเนาะลูกสาวสองคนเนี่ยกำลังอยู่ในวัยโตเลยที่ต้องการพื้นที่ส่วนตัวนิดนึงแล้วก็มีสระว่ายน้ำซึ่งตัวสระว่ายน้ำเนี่ยครับมันสามารถก่อสร้างหรือไม่ก่อสร้างก็ได้ขึ้นอยู่กับงบประมาณนะครับที่เราวางไว้ในช็อตนี้เนาะขึ้นอยู่กับว่าเราเลยต้องการ การก่อสร้างในรูปแบบไหน แล้วก็ขยายไปในทิศทางไหนเนาะไอ้พื้นที่ที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นพวกสวนอะไรพวกนี้ครับที่เราแต่งต้นไม้อะไรพวกนี้มันอาจจะถูกมากจนถึงแพงมากเลยขึ้นอยู่กับว่าเราแต่งแบบไหนเนาะอย่างเช่นระเบียงไม้ระเบียงทางเข้าบ้านระเบียงสวนเนี่ยครับถ้าเราใช้ไม้จริงเนี่ยครับกับปูกระเบื้องเนี่ยราคามันก็ค่อนข้างต่างกันเนาะแต่ feel ของไม้จริงเนี่ยมันก็จะให้ความนุ่มความ soft นิดนึงนะการดูแลมันก็จะยากกว่ากระเบื้องลายไม้นิดนึงนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบเลย อันนี้ก็คือรายละเอียดภาพรวมของบ้านหลังนี้นะครับจบแล้วครับสำหรับบ้านนี้ถ้าใครมีไอเดียดีๆก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับและถ้าใครชอบก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในหลังถัดไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สังเกตตรงทางสามแพร่งเนาะมันจะมีการทำรั้วขึ้นมาตรงนั้นเป็นรั้วทึบแล้วเราก็จะปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้หน่อยในทางฮวงจุ้ยเนี่ยครับเขาบอกว่าต้นไม้ใหญ่เนี่ยสามารถป้องกันในทิศทางทางสามแพร่งได้และในโซนนั้นนะครับก็จะเป็นห้องนอนของแม่บ้านแล้วก็ห้องน้ำสมมติว่าเราติดไฟส่องสว่างไว้หน่อยเวลาที่รั้วตอนกลางคืนเนี่ยครับมันก็จะช่วยให้สังเกตได้ง่ายเนาะตรงนี้ก็เป็นผนังทึบเนี่ยจะดีที่สุดแล้ว